ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะผมอ่านเองนะฮะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับมาเร็วไปเร็วเลยก็แล้วกันสำหรับรถในประเภทใช้งานในเชิงพาณิชย์วันนี้นะครับอันได้โอกาสรับตู้เย็นเข้าใหม่หนึ่งคันเป็นแอร์คูเวนะครับตัวนี้เป็น REVO สองจุดสี่ Entry รถจะเป็นตัวปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง สีขาวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับแต่มันจะได้เนื่องจังหวะโอกาสสำหรับลูกค้าเก่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากแต่ตรงนี้เนี่ยอันก็อยากจะมีการทำความรู้จักกับลูกค้าใหม่ๆที่กำลังจะมาเป็นคนจะซื้อรถตู้เย็นคันนี้นะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ารถไม่เคยมีการโดนชนมาแน่นอน ไม่มีเคยได้ดัดแปลงอะไรเกี่ยวกับตัวรถเลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยอันพามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง สองจุดสี่ นะฮะไม่ใช่ตัว สองจุดแปด สำหรับวันนี้เนี่ยคือยังเป็นตัวโฉมปี ยี่สิบเอ็ด อยู่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอันหมายความว่าในตำแหน่งของเพจเนี่ยยังอยู่ฝั่งทางด้านแก้มฝั่งซ้ายมือยังไม่ได้มีการเปลี่ยนตำแหน่งของตัวเพจระบุไว้อย่างชัดเจนทุกอย่างครบถ้วนทั้งหมดเครื่องเนี่ย สองจุดสี่ ในรหัส สอง จี ดี ตัวนี้ก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้ากับเกียร์ธรรมดาแบบหกสปีดแล้วก็ระบบหัวฉีดเป็นแบบ ไอ อาร์ ส่วนถ้าเกิดอย่างเราดูเนี่ยการเดินสายท่อแอร์ของคูเวเนี่ย จะเป็นในการเก็บด้วยยางหุ้มสีดำตัวนี้เห็นว่าน่าจะเป็นตัวกันร้อน นะครับก็อันได้มีการเช็ครายละเอียดเกี่ยวกับตัวสายในทุกจุดอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นแบบนี้ครับอันเคยเจอรถตู้เย็นเนี่ยสายท่อแอร์ต่างๆนานาเนี่ยเกิดรูตามด มันไม่ได้มีปัญหาในช่วงตอนต้นหรอกครับมันจะไปมีปัญหาในช่วงของตอนระยะยาวซึ่งอันนี้มีความซีเรียสกันในเรื่องของตัวระบบรถพวกนี้เป็นอันอย่างสูงนะฮะเพราะนั้นตรงนี้ครับพี่ๆครับที่กำลังตัดสินใจกำลังจะออกรถไปใช้นามในส่วนตัวหรือไปเพิ่มพอดเพิ่มพูนในส่วนของตัวธุรกิจอันแนะนำเลยว่าถ้าเกิดขุมกำลังตัวเคลื่อนพลมันไม่พอมาเอาการกลับบ้านไปได้อีกหนึ่งคันตรงนี้รับประกันโครงสร้างรับประกันหลังการขายแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับนี่คือจะเป็นตัวบอดี้ด้านหน้าของ REVO เหมือนกับตัวรถอื่นๆทั่วไปไม่ได้มีอะไรเยอะคราวนี้เนี่ยให้ดูตัวด้านข้าง ด้านข้างเนี่ยสีเดิมสวยเลยนะฮะ เก็บรายละเอียดปรับสภาพทุกอย่างหมดแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวล้อเนี่ยจะเป็นล้อกระทะแบบธรรมดาส่วนยางคู่หน้าเป็นยางของเดิมติดรถมาใส่เป็นตัวโยโคฮาม่านะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนเพราะว่าโดยรวมเนี่ยดูจากตัวดอกยางแล้วมันยังเหลืออีกเยอะใช้ได้อีกหลายปีนะครับแล้วก็ส่วนของฟิล์มจะมีการติดมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยพร้อมด้วยตัวคิ้วกันศาสตร์ตัวนี้เนี่ยหัวเก๋งเนี่ยอันก็มีการเก็บสีให้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ามันเป็นตัวรอยด่างหรือว่ารอยโดนอะไรมาก็ตามแต่อาจจะมีเกิดขึ้นได้บ้างตามระยะการใช้งานตรงนี้ก็มีการเก็บสีให้เรียบร้อยแล้วก็ตัวแอร์คูเวเนี่ย หลายคนเนี่ยเคยใช้จะบอกว่าเกิดปัญหาในส่วนของตัวแอร์ตันบ่อยมาก คือมันจะเป็นแบบนี้ครับตั้งแต่ขายคูเวมาเนี่ย การเจอปัญหาตัว คอยเย็นตันเนี่ย ไม่ค่อยได้ได้ยินเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นแบบนี้ รถพวกนี้อย่างแรกเลยเนี่ยต้องมีการดูนั่นคือในส่วนของตัวได ไดเนี่ยเป็นองค์ประกอบหลักเลย เพราะว่าถ้าเกิดอย่างมือสองเนี่ยบางทีพอเวลาเราปั่นอุณหภูมิไปแล้วเนี่ยครึ่งชั่วโมงก็แล้วหนึ่งชั่วโมงก็แล้วทำไมไม่ลบสักทีหนึ่งนะฮะไดเนี่ยมันเกิดการอ่อนกำลังหรือว่าตัวไดมันมีปัญหาเกิดอุบัติเหตุหรือว่ามันเสียตรงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนตัวลูกไดให้ใหม่เลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนั่นคือตัวน้ำยาแอร์ไม่สามารถปล่อยให้เกิดการขาดได้เพราะนั้นอันอาจจะไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือในการเช็คแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตรงนี้อันมีจำนวนเงินที่สามารถเอาตัวรถไปเช็คกับช่างที่เขาเก่งทางด้านนี้ได้มันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวให้ดูตัวภายในกันบ้างครับ ถ้าเกิดอย่างตรงนี้เนี่ยเราจะดูในส่วนของฝั่งของหัวเก๋งและก็ตัวเสา เอ นั่นก็คือจะดูเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คนี่นะฮะ แกะออกมาดูได้เลย เพราะว่าอย่างตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการทำลายอะไรเกี่ยวกับตัวรถเราจะดูตัวรอยตะเข็บหรือว่ารอยเม็ดอาร์คจุดไข่ปลาด้านข้างเม็ดกลมคมสวยเห็นอย่างชัดเจนแล้วก็ไม่มีเม็ดใดเม็ดหนึ่งบิดเบี้ยวผิดรูปไปจากตัวเม็ดอื่นนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดอย่างสมมุติในกรณีนี้เราอาจจะดูตัวรถแบบสีขาดแล้วพวกนี้ไม่จำเป็นที่ต้องมาดูก็ได้อันนี้ก็คืออันก็ไม่ได้เก่งอะไรเยอะนะครับ แต่ก็สามารถที่จะเอาความเก่งจาก เจ้าของกิจการต่างๆนานา มารวมไว้แล้วก็เผยแพร่ให้กับพี่ๆได้ดูกันในแต่ละคลิปได้จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวภายในเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะส่วนด้านข้างเนี่ย ตัวนี้ตู้หนามาก อันนี้ก็จะมีการเก็บสีให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับคือรถตู้เย็นเดี๋ยวนี้มันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นการประกบแบบสองชั้น คือตรงนี้คือจะเป็นตัวสแตนเลสแล้วก็ไม้ทับอีกชั้นหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวล้ออันนี้จะเป็นล้อกระทะแล้วก็เบิกยางบรรทุกให้ใหม่แล้วนี่นะฮะ เอ็กซ์ ซี ดี ขอบสิบสี่เป็นตัวปียี่สิบสี่เบิกให้เลยเสร็จสับนี้เรียบร้อย สำหรับตัวนี้ถ้าเกิดเราดูจากตัวกันศาสตร์เนี่ย ในส่วนของด้านหลังเนี่ย จะต่อตู้มาจากอู่เบิ้มแปดริ้ว ซึ่งเป็นชื่อที่รู้จักกันในวงการดีอยู่แล้ว ส่วนใหญ่นะจำได้เลยอันขายตู้เย็นสมัยก่อนเนี่ยหลายหลาย เกิน ห้าหก ปีแล้ว อันมี เอ็ม บี ซี อยู่อยู่ประมาณสักสิบคัน อันมีตู้เบิ้มอยู่ประมาณสักสองคัน อันยังแปลกใจเลยว่าเฮ้ย เอ็ม บี ซี มีเยอะนะและตู้แม่งสวยมากขายไม่ได้ครับ ขายได้เฉพาะตัวตู้เบิ้มอย่างเดียวแต่ก่อนเนี่ยอันนี้เรื่องจริงเลยแต่คราวนี้เนี่ยพักหลังมาเนี่ยนะฮะก็จะมีลูกค้าถามบ่อยว่า คอยอ่าตัวคูเวเนี่ย แอร์มันตันบ่อยไหมแต่ก็อย่างที่อันได้มีการเรียนให้ทราบอันไม่เคยได้ยินรับฟังปัญหาพวกนี้เลยนะ แล้วก็สำหรับตัวด้านท้ายเนี่ย มันจะมีติ๊กเกอร์อยู่อันนี้อันลอกออกหมดแล้วเพราะว่าจะได้ทำความสะอาดเก็บรายละเอียดทุกอย่างให้เรียบร้อยนะฮะกล้องมองหลังใส่มาเพิ่ม เดี๋ยวคราวนี้อันจะเปิดตัว ด้านหลังตู้ให้ดูกันบ้าง ตัวเนี้ย ของเดิมมาเนี่ยแผ่นความแผ่นกันความเย็นเนี่ยไม่มี นะฮะ อันนี้ก็มีการเปิดตู้ปั่นไปแล้ว เย็นมากนะเป็นไอเลยเนี่ยแป๊บเดียว เพราะว่ามึงขับมาเมื่อสักครู่นี้เองถ้าเกิดเราดูจากภายในตู้เนี่ยอันนี้ตู้สวยนะ คอยเย็นเนี่ยจะมีพัดลมทั้งหมดสามตัว แล้วก็ไฟเพดานจะเป็น แอล อี ดี นะครับ พื้นก็จะเป็นตัวลายน้ำ อาจจะเสียงดังไปหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้เปิดแอร์อยู่นะฮะด้านคงด้านข้างเนี่ย สวยเลยแป๊บเดียวแอร์ทำงานไวมากคราวนี้เนี่ยดันจะวัดความสูงให้ดู
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย
อ่านี่นะอันนี้คือเป็นความสูงนอกตู้ จะเทียบถึงขนาดไหนอันนี้แล้วแต่พี่ๆนะ ลองดูขนาดความสูงนอกตู้ก่อนได้ ถ้าเกิดเราดูจากตัวขอบเนี่ยจะเมตรเก้าสิบพอดีเลย แดดลองชิดแบบนี้ แดดลองชิดแบบนี้ ถ้าเกิดอย่างบางคนเนี่ยเขาอาจจะดูในระดับนี้ก็มีบางคนดูในระดับนี้ก็มีอันนี้แล้วแต่พี่ๆอ่าเดี๋ยวดูใหม่ ดูใหม่อีกรอบหนึ่งอ่านี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองเอาชิดขอบนี่นะ ชิดขอบนี่ก็ ร้อยประมาณร้อยแปดสิบ อันนี้ถ้าเกิดถึงนี้ก็เมตรเก้าสิบประมาณ เมตรแปดสิบเจ็ด เมตรแปดสิบเจ็ด เดี๋ยวจะลองวัดด้านในดู ถ้าเกิดเราด้านนอกเทียบเนี่ยเอาด้านในเทียบด้วย ถ้าเกิดตัวภายใน อ่านี่ ภายในเมตรแปดสิบว่ะ เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างด้านนอกเราดูเนี่ยตีซะว่าเมตรเมตรเมตรเก้าสิบก็ได้ นี่นะฮะ อันนี้นะภายในเมตรแปดนะ แล้วก็ความยาว ความยาวในตู้ ตัวนี้จะเอาถึงไหนดี ถ้าเกิดถึงนี่ก็ประมาณสองเมตรยี่สิบ แต่ถ้าเกิดถึงขอบนี้สองเมตรสามสิบอันนี้แบบนี้ อันนี้คือดึงตึงและเปี้ยๆเลย นี่นะแบบนี้นะ อันนี้คือความยาวในตู้นะโอเคเดี๋ยวให้ดูความกว้าง ความกว้างในตู้ ถ้าเกิดเอาชิ้นนี้เลยนะ อ่านี่ชิ้นนี้เลย ประมาณเมตรหกสิบสี่ความกว้าง สำหรับตัวนี้ นะฮะ ก็ในเรื่องตัวความสูงเนี่ยน่าจะเป็นแบบที่หลายๆคนต้องการนี่เดี๋ยวให้ดูขอบตู้อีกทีหนึ่ง ขอบตู้นี่เก้า นี่นะฮะ เก้าแบบนี้ นี่นะนี่ชัดเจนนะ เราไปกันแบบช้าๆไม่รีบ แต่ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นสเปคที่วัดออกมาแล้วมันถูกใจหรือว่าตรงใจพี่ๆนะต้องรีบโทรมา เดี๋ยวต่อไปอันพาเข้าไปดูด้านในต่อได้เลยครับ
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวตามมาดูภายในกันบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะที่มีการเปลี่ยนเครื่องเล่นมา รถหลังเนี่ยที่เป็นรถตู้เย็นมือสองเนี่ย ถ้าเกิดอันได้มาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นแบบนี้หมดเลย อันนี้ไม่รู้ว่า ถ้าเกิดตอนนี้เซลล์ป้ายแดงเนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัว margin ในการเปลี่ยนเครื่องเล่นเป็นจอ Android ให้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะพี่ๆที่เคยไปออกป้ายแดงถ้าเกิดรู้ข้อมูลตรงนี้พิมพ์คอมเมนต์บอกกันใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับถ้าเกิดคอนโซลเนี่ยก็จะมีแอร์แบ็กทั้งหมดสามใบแล้วก็เก๊ะเก็บของด้านบนหนึ่งช่อง เก๊ะเก็บของด้านล่างหนึ่งช่องเป็นแบบนี้ ส่วนไฟตรงเนี้ยอันนี้คือจะเป็นตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็ก เปิดปิดการทำงานได้ แล้วก็สำหรับจอเนี่ย ก็อย่างนั้นได้มีการบอกคือตัวนี้จะเป็นจอ Android นะฮะเขาจะมีการใส่นี่มาให้ด้วย กล้องมองหลังนี่ แบบนี้ก็ถือว่าดีดีกว่าไม่มีนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกมัลติมีเดียในการใช้ในการเล่น ก็คืออย่างสมมุติแบบ ตัวเมนูอะไรพวกนี้ เนี่ยนะฮะ Chrome YouTube Map ใช้ได้หมดตามปกติเลยปล่อยสัญญาณ hotspot เข้าสู่จอเล่นเหมือนแท็บเล็ตดีๆเครื่องหนึ่งส่วนถ้าเกิดตัวด้านล่าง อันนี้จะเป็นตัวปรับอุณหภูมิของคูเวเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดอย่างเราดู ลบมันเท่าไหร่ ตัวนี้ตั้งมาของเดิมเนี่ยลบยี่สิบห้า ถ้าเกิดถามว่าอุณหภูมิตัวนี้ลดได้เท่าไหร่ ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่า ยี่สิบ บวก แต่ถ้าเกิดที่เขาตั้งมาเนี่ย ของเดิมจากเจ้าของเก่าตั้งมาเนี่ย อันนี้คือลบยี่สิบห้าเป็นแบบนี้ อันนี้โอเคนะฮะ เปิดปิดใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิม แล้วก็กุญแจจะเป็นตัวรีโมท เปิดไฟหรี่ เปิดไฟในตู้ กระจกไฟฟ้า ไมล์คันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม กิโล แล้วก็ตัวเบาะนี่จะได้มาเป็นตัวเบาะหนังสีดำแบบนี้เลย ส่วนตัวเกียร์ก็จะเป็นแบบหกสปีด เฮ้ยคันนี้เห็นว่าสวยนะ แล้วก็ถ้าเกิดเรามองในเรื่องของระดับความสูงเนี่ย อันว่าน่าจะอยู่ไม่นาน เพราะว่าอย่างคนที่เคยใช้รถตู้เย็นเนี่ย ในโซนแบบแปดริ้วนะฮะ บางน้ำเปรี้ยว พวกคลัง ดี ซี ใหญ่ๆ warehouse ใหญ่ๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตู้เบิ้มแปดริ้วแบบนี้เยอะ คราวนี้ต้องบอกแบบนี้ฮะ รถเนี่ยมันมีจำนวนน้อยกว่าความต้องการ แล้วทำไมคนถึงไม่ไปออกป้ายแดงรู้ไหมฮะ มือหนึ่งราคาเฉียดล้าน นี่เรื่องจริง อันไม่ได้โกหกนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยรถมันไม่ได้มีเข้ามาเยอะมาก อันอยากแนะนำแบบนี้ว่าสำหรับอย่างแบบนี้ไม่สี่หมื่นโลเนี่ยทำยังไงดี โทรดีกว่า ง่ายนิดเดียว ใจใจกันไปเลยบอกกันแบบตรงๆกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสัปดาห์นี้อีกรอบหนึ่งไปครับ ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐาน รถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย โอเคกันไหมครับ ชอบกันหรือเปล่าครับสำหรับตู้เย็นที่เพิ่งได้เข้ามาใหม่ในช่วงต้นปีแบบนี้ พี่ๆมีความคิดเห็นกันว่ายังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เหมือนเดิมนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง อันขอขายในราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ล้อกระทะยางบรรทุกแอมเบิร์กใหม่ แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งนั่นคือจดทะเบียนลงเล่ม อันทำให้ฟรี ใบวิศวะ อันทำให้ฟรีสำหรับตัวนี้เนี่ยยอดจัดเนี่ยมันได้เต็ม แต่ต้องขึ้นอยู่กับเครดิตของคนซื้อ จะซื้อในนามบุคคลซื้อได้ ซื้อในนามบริษัทซื้อได้ ซื้อสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ แล้วแต่พี่ๆจะสะดวกเลย อันเนี้ยรู้ว่าอันนี้คือบอกคือแบบไม่อวยเลยนะครับ แต่รถพวกนี้คือมันขายตัวมันเองได้แบบเป็นระบบ automatic ซึ่งจะมีเจ้าของเก่าเนี่ยหรือลูกค้าเก่าเนี่ยมาคอยรองรับอยู่แล้ว สอง ในกรณีแบบนี้ต้องการที่จะสื่อสารว่าอยากจะได้รู้จักลูกค้าใหม่ๆบ้าง เพราะนั้นรถที่ครบดีกว่าไปทำเองของอันนี้ถือว่าจบจริงๆ สำหรับใครสนใจตู้เย็นคันนี้ก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้มาก็ได้เหมือนกัน และเดี๋ยวยังไงกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ